ขยายความแห่งอริยมรรคมีองค์แปด ภิกขุทั้งหลายก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นเป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้เอง องค์แปดคือความเห็นชอบความดำริชอบ วาจาชอบการงานชอบ อาชีวะชอบ ความเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อันใด นี้เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายการละทิ้งความคิดในทางกาม การละทิ้งความคิดในทางพยาบาท การละทิ้งความคิดในทางเบียดเบียนนี้เราเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ภิกขุทั้งหลาย วาจาชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายการเว้นจากการพูดเท็จ การเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน การเว้นจากการพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนี้เราเรียกว่าสัมมาวาจา ภิกขุทั้งหลายการงานชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายการเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสัมมากัมมันตะ ภิกขุทั้งหลายอาชีวะชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในศาสนานี้ละมิจฉาชีพเสีย สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยสัมมาชีพนี้เราเรียกว่าสัมมาอาชีวะ ภิกขุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในศาสนานี้ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันลามกที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่บังเกิดขึ้นแล้ว ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความยั่งยืน ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบ แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว นี้เราเรียกว่า สัมมาวายามะ ภิกขุทั้งหลาย ความระลึกชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในศาสนานี้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ นี้เราเรียกว่าสัมมาสติ ภิกขุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในศาสนานี้ เพราะสงัดจากกามทั้งหลาย เพราะสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับลง เธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปิติจางหายไป เธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และได้เสวยสุขด้วยกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่อันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ นี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์